ดีแน่ เด็ดแน่ เออใช่แล้วไอ้เหี้ย
ตบเจ็บอีกแล้ว
จับเอาคุณทะเลาะกันทำไมอ่ะ
เขาด่าแม่ผมอะพี่
เขาไม่ได้ด่า
เมื่อกี้เขาด่าอยู่
เขาพูดเสียงเป็ด
เขาว่าไง
คุณด่าเขา
ว่าอะไร
เขาบอกเขาไม่ได้ด่าคุณก็พูดเสียงเป็ดคุณทำหูให้เป็นกลางหน่อยสิคะ
อ๋อ
เขาพูดเสียงเป็ดที่คุณฟังแล้วคุณกักขระไปถีบเขาได้ไงอะฮะ แปลเลยแปลเลย
ดีแน่
อ๋อดีแน่เหรอ
และก็เด็ดแน่
อ๋อ
บริษัทตีอมรของเราสุดยอดอยู่แล้วพี่แป๋ว
เล่นไม่หยาบนะคะ
ไม่หยาบครับพี่
อย่าหยาบเด็กดูกันเยอะนะคะ
ไม่หยาบไม่หยาบ
ครับ
อ๋อเขามีความสามารถหลายอย่าง
ครับผม
และคุณล่ะถามจริงมีเมียยัง
ผมเหรอ
อ่ะฮะ
ฝั่งพระนคร150คนตั้งแต่ขอนแก่นถึงอุบลไม่เคยนับ
โอ้โห
โห
เฮ้ยเล่นดีๆนะตู่ตาหวานมาดูหรือเปล่า เขาบอกว่ารถคือบ้านภัตตาคารคือครัวที่มั่วคือโรงแรม
นั่นไง
ตอนนี้นี่ผมพักอยู่ที่โรงแรม
โรงแรมไหน
อยู่ของเจ๊เลยกิน
ห้องไหนครับ
ห้อง306กระจกอยู่ด้านซ้ายผ้าห่มลายในตู้สบู่มี2อันแปรงสีฟันสั่งเอาเองจะดูหนัง X กดเลข4จะดูทีวีกดเลข8
โอ้โห
ไม่ค่อยคล่องเลยนะ
ประธานโทษครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ทำไมคะ
ไอ้ที่ผมเล่นตลกนี้เป็นงานอดิเรกครับ
แล้วงานหลักล่ะครับ
รับจ้างทาสีบนพื้นผิวหนังคุณสุภาพสตรี
ถ้าเกิดได้นักร้องกรุงธนไปนอนสักหนึ่งคนแล้วนักร้องคนนั้นไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอ
ครับ
จะไปยากอะไรพี่
ทำยังไง
ผมก็จะซ้ายตบ ขวาตบ
โอ้โห
กระช่างเกงใน แล้วตีด้วยชิวหา
ยังไงครับ
อย่างงี้
โอ้
สุดยอดเลย
ทำอย่างนี้คุณปาไม่ว่าเอาเหรอครับ
ป่าบ้านป้า
เดี๋ยวเมื่อกี้ซ้ายตบขวาตบเลยถ้าเกิดยังไม่ยอมอีกอะ
ครับ ซ้ายตบ
โอ้โห
ขวาตบ
นั่น
กระช่างเกงใน
นั่น
แล้วตีด้วยชิวหา
ลองสิ
เป็นอะไร
เลอะเลยอ่ะ
ฮะ
เลอะเลย
ปากมึงอะ
รองเท้าคุณเนี่ย
โอ้รองเท้าแล้ว
เอา เลอะ
รองเท้าเลอะ
ไม่จะไปยากอะไรล่ะ
ทำยังไง
ก็หาที่เช็ดสิ
ไม่เอาพี่เพราะว่า
ลองเพลงคู่สักเพลงได้ไหมผมชอบ
เพลงคู่
เพลงคู่
เดี๋ยวผมให้หลานผมร้องเลย
หลาน
นี่หลานชายผมนี่
ร้องคู่กับนักร้องหญิงผมหน่อย
อ่ะได้เลยฮะ
สาวสวยแล้วเอาเพลงใหม่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เพลงใหม่ๆนี่ต้องหนุ่มดาว
บ่าวสาวเก่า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 
ถ้างั้นเอาตูนบอดี้สแลมกับสิริ
ไม่
แล้วเพลงอะไรที่ใหม่ๆ
พ่อแง่แม่งอนไง
อ๋อ นี่แม่ผมยังไม่เดินสวนกับพ่อผมเลยนะเพลงเนี้ย
ชอบ
ชอบใช่ไหม
ชอบดนตรีเล่นได้ไหมเฮ้ยลองดูสิพ่อแง่แม่งอนลองดูหน่อยลองดูหน่อย
ชอบ เอาผม เดอะกากหมู
เขาหาว่าผมร้องเพลงเพราะลองพิสูจน์กันครับท่าน
ใครบอก เพลงนี้ขอมอบกับพี่สาวโต๊ะนี้นะคะ มาด้วยความรักของเราขอบคุณรางวัลด้วยค่ะ
โอ้นวลละอองน้องจันเยี่ยมอายไปทำไมละหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
เฮ้ยเฮ้ยย่า น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนะซื้อ ข้าวกิน
จูบเย้ยจัน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
เจ้าก็คือกันนั่นละแต่ว่าแต่ค่อย หำเจ้ามันจ้อยจิตลิดค่อยจักกะจี
เอา คุณร้องอะไรกันเล่าอีหานี
เฮ้ย
ไม่เอาไม่ด่า
่ ถึงร้องอีกทีระวังโดนส้นตีน
ว้าวเพียงจึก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 
เพียงจึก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 แทรันแทรันตัน
ว้า ไอ้นี่เอวดีเว้ย
ขอบคุณครับ
เพียง
จึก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 
แทรันแทรันแทน
โอ้ยเอว
มีโม่มีโม่เพียง
จึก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 
จึกแทรันแทรันแทน
ว่ามีกระทุ้งกระทุ้งเพียง
เพียงจึก
โอ้โห เอวไม่ไหวแล้ว
เงาเงาเงาโอ้โห
ชอบจริงๆเชียร์
โอ้โหเป็นไงพี่
แม่ ทำไม
หลายเพลงหนูร้องได้หมดแล้วพี่
สุดยอด
ถ้าให้ร้องเพลงเดียวร้องไม่ถูกร้องไม่ได้
ร้องเพลงครู่ก็ร้องกันได้
ใช
พูดถึงเรื่องเต้นมีใครเต้นได้มั้งไหม
่ เต้นเหรอ แป๋วอาจจะเต้นไม่ค่อยเก่งเพราะแป๋วมีอาจารย์สอนเต้น
อ๋อเหรอ
ค่ะ
จริงๆนะ
จริงๆเนี่ยนักร้องที่เนี่ย
การเต้นเนี่ยเป็นการออกกำลังกายได้
ออกกำลังกายได้แต่พี่หารู้ไหม
เต้นเนี่ย ทำไมครับ
นักร้องที่เต้นนี่เนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์หนูคนนี้เป็นคนสอน
นักร้องที่กรุงธนเนี่ยนะที่เขามาเต้นเม็ดลงเม็ดเล่กันเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยมีจริงๆเหรอ
เขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาไม่ได้ยิ่งกว่าไมเคิลแจ็คสันอีก
ความดังของเขา
มีบอดี้การ์ดติดตามไปตลอด
ขนาดนั้นเลย
เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่และสวยมากต้องคอยดูแลเขา
คนไทยเปล่า
ฝรั่ง
ฝรั่งด้วย
มาจากสหรัฐอเมริกา
มาจากอเมริกา
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ชื่ออะไร
เจนนิเฟอร์
หมาเปล่าเนี่ยเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์
มาค่ะ
มาจริงเหรอเต้นเก่งเหรอ
มาจริง เก่ง
ขอดูหน่อยได้ไหม
นี่บอดี้การ์ดเขานี่
ไหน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 
เจนนิเฟอร์โอ้โห
เพิ่งลงจากเครื่องมา
โอ้โห
อะไรนะ
ใส่เสื้อไม่ทันเสื้ออยู่รถปันจิต
แหมเชื่อแล้วเราว่าเพิ่งลงจากเครื่อง
ครับผม
มาเครื่องสูบน้ำไง
ฮะ
มากับสายน้ำดูดน้ำเน่าออกมึง
จะบ้าหรือไงนี่มาจากเกาหลีครับคุณ
ใครเกาหลี
ผมนะฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยเกาหลี
ครับ
กางเกง
กางเกงเกาหลี
เสื้อ
เกาหลี
ผ้าพันคอ
เกาหลี
ทรงผม
เกาหลี
ทุกวันทำอะไรครับ
กำลังหาหลีเกาอยู่
กำลังจะไปเกาหลี
ฮะ
ไปเกาหลี
ดูซีรีส์เกาหลีอยู่ฮะ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาดูครับ
ทำไมฮะ
แล้วไปทำอะไรคะ
เพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังออกเอ็กซ์ไซส์เต้นฮะ
เหรอ
ดูหุ่นนึกว่าเป็นแบบนี้ฮะ
อ๋อ
อ๋
นี่
เอ็กซ์ไซส์
อ
ที่บอกกับพี่เมื่อกี้นี่ไงเจนนิเฟอร์คนนี้เขา